สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็จะมาโชว์ผลงาน การปลูกต้น เคลนะคะ ตอนนี้ก็โตมาในระดับนี้ค่ะ น่าจะเก็บใบกินได้แล้ว ก็สามต้นนะคะ ต้นนี้ก็ ต้นนี้ยังเล็กหน่อย ก็ปลูกพร้อมกันนะ แต่ใส่คนละกระถางคนละแบบ ไม่รู้มันเกี่ยวกันไหม แต่ถางแบบนี้จะทำให้โตเร็วกว่าหรอ เออ เนี่ยนะคะ ก็เนี่ยมะเขือเทศก็ แดงงามนะคะ ก็ยังมีแตกยอดยอดอ่อนออกมาอีกนะคะ ก็ต้นอื่นๆอันนี้ต้นอะไรโกจิเบอร์รี่สูงขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ ใบมิ้นท์โมฮิโต้นะคะ อันนี้บลูเบอร์รี่จ้ะ ก็เริ่มโตแล้วนะ แล้วก็ รดน้ำไปเรื่อยๆเฮ้ยผักชีมีแบบออกดอกด้วย เพิ่งจะเคยเห็น <laughs> ยังไม่ได้เก็บกินเลย อันนี้ต้นอะไรไม่รู้โตมาแค่เนี้ย มันก็มะเขือมันก็โตอยู่อย่างนั้น เออ อันนี้ก็อะไรนะ ทับทิม ค่ะ ต้นไม้มงคลนะคะ ก็ประมาณนี้ ผลงาน เฮ้ยแต่เคลแบบ งอกงาม น่าจะลองเก็บดูได้ละ เนี่ยใส่ใบ ที่แบบดักจับแมลงอ่ะ มันก็จับได้จริงๆนะ เป็นแบบ เนี่ยจะมีแมลงเงี้ยมาคอยกัดกิน ก็ ดีนะคะ ที่ซื้อแผ่นนี้มาด้วย เราก็ไม่นึกว่ามันจะ จะใช้ได้นะ มันก็ใช้ได้เออ ก็เนี่ยนะคะ มือใหม่หัดปลูกต้นไม้ <laughs> ค่ะ ก็ วันจันทร์ค่ะ วันหยุดนะคะ หยุดยาว ก็โอเค ขอตัวไป ทำอย่างอื่นก่อนนะคะ จะกินมื้อเที่ยงแล้ว สวัสดีค่ะ